ตอนนี้ก็ <laughs> รอเข้าเรียนอยู่นะคะ ก็ตอนนี้ก็เปิดห้องเรียนมาแล้ว แต่ว่าคุณครูยังไม่เข้ามาค่ะ เหลืออีก ประมาณ สอง นาทีนะคะ ก็เดี๋ยวคุณครูก็จะเข้ามาก็จะได้เริ่มเรียนแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ <laughs> รอเรียนวันนี้ทั้งวันค่ะ เพิ่งจะได้เข้าห้องเรียนเป็นชั่วโมงแรกเลยยุ่งมาก <laughs> ยุ่งกับการทำอาหารนะคะ ทั้งวันเลย ไม่รู้อะไรนักหนานะคะ แต่ก็กินไป อร่อยเรียบร้อยนะคะ ทุกคนก็รู้สึกว่า <laughs> อิ่มอร่อยกันหมดเลยนะคะ ก็ตอนนี้ก็ มีเวลาเข้าเรียนนะคะ ก็เอ่อ เพิ่งได้เข้าเรียนเป็นชั่วโมงแรกเลยทั้งวันเลยนะคะ วันนี้ก็อาจจะมี ชั่วโมงนี้แล้วก็อีกถึง ห้าทุ่มเลยทีเดียวค่ะ แต่ก็คงจะมี <laughs> พักทานข้าวในช่วงทุ่มสองทุ่มนะคะจะมาเรียนอีกทีก็จะประมาณเอ่อสามทุ่มสี่สิบค่ะ เป็นชั่วโมงสุดท้าย ชอบเรียนชั่วโมงสุดท้าย <laughs> ชอบมากเลย ก็ตอนนี้ครูก็ยังไม่เข้ามาเลยนะคะ ต้องรอสัก อีกเท่าไหร่เหลืออีก ก็ตอนนี้เหลืออีกแค่หนึ่งนาทีนะคะลูกครูครูก็ น่าจะเริ่มเข้ามาแล้ว ก็เดี๋ยวจะมาเริ่ม <laughs> เรียน ใน ภาษานะคะ in English นั่นเองกับ Topica ค่ะ ที่นี่นะคะ ก็เป็นที่ที่เพนเลือกเรียน เป็นอีกที่หนึ่งที่เพนเลือกเรียนอยู่ในตอนนี้นะคะ ก็ ครูสอนดีมากค่ะ แล้วก็เอ่อ friendly นะ <laughs> ก็เรียนสนุกมากเลยค่ะอ่าก็คุณครูก็น่ารักมากๆเลยนะคะ ก็ คิดว่าคุณครูก็เข้ามาแล้วนะคะ ตอนนี้ คุณครูเข้ามาแล้วนะคะ ก็เดี๋ยว น่าจะได้ เริ่มเรียนแล้วค่ะ รู้สึกมีครูเข้ามาแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่เปิดห้องเข้ามา <laughs> รู้สึกยังไม่เปิด ห้องเรียน รู้สึกครูเข้ามาแล้ว ก็ กำลังจะเริ่มเรียนแล้ว <laughs> ก็น่าจะเรียนจบอีกก็ประมาณเอ่อ ห้าโมง เออ no no ห้าโมงตอนนี้นะคะ ก็ตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงก็จะเรียน จบประมาณ เอ่อหกโมงค่ะ ก็ ประมาณหนึ่งชั่วโมง <laughs> ตอนนี้คุณครู <laughs> อ๋อ sorry แอร์ยังไม่ได้ส่งชื่อเข้าห้องเรียนเลยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงต้องขออนุญาตส่งชื่อเข้าห้องเรียนกันนะคะ แล้วก็เอ่อ ก็จะเริ่มเรียนแล้วค่ะ ก็อ่า ไว้เจอกันนะคะ